สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผม Tearsly_TK นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะไปโซโล่วิ่งยิง map ทีวีนะครับก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เล่นแบบติ๋มๆไปนะครับแล้วก็เรียกว่าเกือบจะได้ออกนะครับแต่ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าผมสู้กับเขา fight สุดท้ายแล้วไม่ชนะนะครับก็วันนี้แก้มือครับลองเปลี่ยนแนวมาวิ่งยิงบ้างนะครับ ในส่วนเซตที่จะเอาไปใส่เล่นนะครับก็รอบนี้จะใส่เกราะ6จะเต็มนะครับเพราะว่าพอวิ่งยิงแล้วเนี่ยก็ อาจจะต้องเขาเรียกว่าใส่เซตกันกระสุนนิดหนึ่งนะครับก็ใส่เป็นเกราะ ใส่เกราะ5นะครับเพราะว่าด่านนี้เจอถ้าใส่เกราะ5เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอลูก5ยิงตายก่อนนะครับก็ เรียกว่าใส่เกราะ6ไว้เพื่อกันลูก5นะครับด่านนี้นะครับ โอเค ก็หมวกที่ใช้เซตที่ใช้ก็จะเน้นวิ่งไวนะ เพราะว่าเกราะอันนี้มัน ไม่เสียกัลยศาสตร์นะครับ เคลื่อนที่ 4% นะครับที่เสียไป แล้วก็อันนี้ ลดความเร็วกับกัลยศาสตร์อย่างละ1นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า อาวุธที่ผมจะเอาไปเล่นในรอบนี้เนี่ยก็จะเอาเป็น เหมือนเดิมเลย นะครับ ก็จะได้ยกไวนะครับ ยกไวตอบโต้ไวนะครับ จะได้ไม่เสียจังหวะตอนเล่น นะครับแต่งบิวสุดไปเลยนะครับ ก็ลงทุนหน่อย โอเค ก็ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับกระสุนนะครับที่ใช้รอบนี้ M61 นะ แล้วก็ เอาไป2 stack เลยนะครับ เพราะว่าเผื่อได้ยิงเยอะนะครับ โอเคครับ ก็ผมแต่งตัวเรียบร้อยครับ ในครั้งนี้ครับผมก็จะเอา rig ใหญ่ไปนะครับ ก็เป็น ST Type 3 นะครับ ก็ rig นี้มันจะจุของได้เยอะ แล้วก็ราคาถูกนะครับ เทียบกับ rig อีกเซตอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้นะครับ option ที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะเอาไปแค่ประมาณก็10กว่าลูกครับ ก็จะมี smoke 3ลูกเหมือนเดิมครับ แล้วก็รอบนี้ผมใช้เป็น MK2 ครับ เพราะว่าต้องการระเบิดแรงๆในการเข้าไฟนะครับ แล้วก็ เลือกเป็น stun 3ลูก แล้วก็แก๊ส2ลูกนะครับ เผื่อไว้ทำจังหวะเปิดจุดหรือเราเอาไว้หนีด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับ ลง map มาแล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวกดย่องก่อนนะ ขอเช็คจำนวนศัตรูก่อน โอเค ถ้าเกิดนี้เราวิ่งขึ้นการ์ดเหลืองได้เลยครับ รีบไปเปิด safe ก่อน เขาจะมีตี้เหมือนกันว่ะ อันนี้ลำบากนะ ถ้าเขามีตี้เกิดเราถอยก่อนก็ได้นะครับ จะได้ไม่โดนลูกหลง ด้านหน้าเหมือนจะมีบอทนะ ถ้าวิ่งยิงก็ อย่าเรียกวิ่งยิงเลยเรียกว่าวิ่งเล่นดีกว่าครับ เพราะว่า ผมเองก็พยายามที่จะเรียกว่าเหมือนวิ่งไปเปิด safe นะ รอบนี้ จะไม่ได้เล่นแบบ aggressive ขนาดนั้นนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากวิ่งยิงเพราะแบบเบื่อนะ ไม่อยากเดินก็ลองวิธีเหมือนผมได้นะครับ เหมือนโรงจอดรถน่าจะมีนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เหมือนตี้เขาจะเยอะนะเนี่ย เก็บเสียงก่อนนะ 2ตัวนะเขาวิ่งหนีผมนะ มีแฉะลูกหนึ่ง ก็ด้านบนมันยังมีตัวอยู่นะครับ ก็ยังไม่ต้องรีบทำจังหวะเล่นขนาดนั้นนะครับ รอได้รอนะ โหลดกระสุนก่อน เหมือนเขาจะมีกัน2ตัวนะ ฟังจากเสียงเนี่ย รอดูเขาก่อนได้นะ ด้านบนก็มี2เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนเขาจะอยู่ด้านหน้าเรานะ เนี่ยเปิดประตูมา เปิดไหมว่า ตายหนึ่งนะ โอเค ก็ไม่ต้องรีบนะ รีเซ็ตก่อนนะครับ จังหวะเราเล่นได้เรื่อยๆนะ ด้านในเขาจะเหมือนเขามีกันว่ะ 2-3 ตัวเลยนี่ว่ะ โอเค แล้วผมวิ่งไปปิดประตูนั้นก่อนนะครับ ประตูหลังผมก่อน ผมกลัวเขามีตัวย่องมานะครับ ถ้าเขามีตัวย่องเนี่ยเราจะลำบากนะครับ ถ้าเขาย่องออกมานะครับ มันเสี่ยวเหมือนกันนะ ปิดประตูก่อน พยายามบังคับให้เขาออกมาแค่ทางเดียวนะครับ จริงๆไม่ควรเล่นนานนะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันเสียเวลาก็ ควรหลีกเลี่ยงการไฟท์นะครับ ด้านบนก็มีด้านล่างก็มี ค่อยๆเล่นนะ จริงก็หวาดเสียวนะครับเนี่ย แอบเสียวนะ เอาระเบิดเช็คหน่อยแล้วกันนะครับ มีตัวนะครับ มาจากใกล้ๆเราเลย เราวิ่งเช็คมุมนิดนึงนะครับ 2ตัวนะ 1ตัวนะครับ ล้ม1นะ รอเขาได้นะครับ หมดนะครับ โอเค ก็4ตัวนะ เกลี้ยงนะตรงนี้ เกลี้ยงเกลานะครับ ผมใส่ลูก5สำรองไว้อยู่ ถือว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ โอเค ไปต่อครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวต้อง reset ก่อนนะ อันนี้ เราจะยิงทิ้งไว้ก่อนนะครับ ของค่อยเก็บทีเดียวนะ คือถ้าเรายิงไว้แล้วเราตายเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ยังดีนะ ไม่มีใครมาเก็บ เราเนียนไว้กัน เราหมกศพไว้นะครับ ด่านนี้มันหนูค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วิ่งแต่ละทีก็ต้องเช็คทางด้วยนะครับ ผมเคลียร์แชมเบอร์ก่อนนะ ให้มันเป็นลูก6-1ก่อนก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเดินวิ่งออก ด่านนี้นะครับ ก็เช็คทุกรอบนะครับ อย่าประมาทนะครับ ด่านนี้ ผมก็เสียวๆเหมือนกันนะ เดินเดินอยู่เนี่ย วิ่งด้านนอกเนี่ยผมก็กลัวโดนนะครับ ก็ค่อยๆเช็คไปนะครับ เพราะว่ามันมีเหลี่ยมที่เขาสามารถยิงเราได้นะ เยอะด้วยนะครับ ด่านนี้ ก็พยายามนิดนึงนะ อย่าประมาทนะครับ รู้แค่ว่าด้านบนนะครับ มีตัวหนึ่ง เอ้ย ด้านบนนะครับ มีที่เขาเปิดเซฟไปนะครับ แล้วก็ไปไหนไม่รู้ละ อันนี้เราต้องระวังนะครับ โอเค เหมือนเขาจะไปโถมฝั่งนั้นนะครับ ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องลองไปเล่นกับเขาดูนะครับ ก็เวลาเปิดประตูก็เช็คหน่อยนะครับ นิดนึงนะ ไม่ต้องรีบออกนะครับ สแนปก่อน อันนี้ผมเพิ่งปรับปุ่มมานะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เดี๋ยววิ่งเช็คแถวนี้รอบเลยนะครับ เผื่อมีตัวย่องหลังมานะครับ ค่อยๆนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างมั่นใจนิดนึงนะ นิดนึงว่าตรงนี้น่าจะเคลียร์นะครับ ของเราปล่อยไว้เลยนะ เราไปเล่นตีบนกัน ก็นะครับ ทุกครั้งที่ผมวิ่งผมพยายามที่จะแบบไม่รีบนะ ค่อยๆแบบ snap ไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราอ้อมไปออฟฟิศแล้วกันครับ ออฟฟิศเขาน่าจะเคลียร์นะ ดูจากเมื่อกี้นะครับ เราวิ่งเว้ย บอทยิง เอ้ย อย่า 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 บอทยิงเกาะ โอ้โห เสียดายนะเนี่ย ไอ้บอทเวน โอเค ต้องค่อยๆเช็คทีละห้องนะครับ เอาให้เคลียร์นะ ก็ลองวิ่งฝึกวิ่ง snap ดูนะครับ ถึงมันจะมีติดขัดอะไรบ้างก็ลองดูนะครับ มีประโยชน์นะครับ เวลาเราจะ entry เข้าแบบห้องต่างๆนะครับ โอเค ปิดประตูทุกครั้งนะครับ อย่าเปิดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหนูมันจะย่องมานะ โอเค ด้านในเหมือนจะเป็นคนนะครับ อืม ปืนเสียงน่ารักน่าดูเลย รอได้นะ ไม่ต้องรีบหรอกครับ เขาเล่นกันอยู่ด้านในนะครับ ตายหนึ่งนะครับ เราหาจังหวะนะครับ ตายหนึ่งนะ โอ้ ถือว่าเล่นกันเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ ตายเกลื่อนนะครับ ตรงนี้เก็บของได้นะ ผมว่ารีบเก็บดีกว่านะครับ อย่าเสียเวลานานนะครับตรงนี้ เดี๋ยวขอแก๊สเช็คก่อนนะครับรอบหนึ่ง ต้องเคลียร์ให้ชัวร์นะครับ <laughs> ตายกันเยอะมากนะครับ ถือว่า ซัดกันนัวมาก เสียดายนะ ยังไม่ได้โชว์สเต็ปอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ ได้แค่ยิงตี้นั้นตายนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ยิงกันเองตายนะครับ ถือว่าไม่แย่นะ ก็ดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของดีกว่าครับ
ขอเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ ไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ
70 โลนะ เยอะอยู่นะ ก็ ดูยาฟ้าเรามีเท่าไหร่ เรามีอยู่หลอดเดียวนะ ก็เก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องกินนะครับ นี้เราค่อยๆเก็บได้นะ โอเค ตรงนี้เคลียร์แล้วนะ ค่อยไปนะครับ ตรงนั้นมีบอทยิงกันนะ น่าจะไล่บอทพวกที่คิดมานะ เราก็ปล่อยไปก็ได้นะ บอทตัวนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมันครับ โอเค เราว่ากำลังดีแล้วแหละ ตอนนี้ โอเค แล้วเรากินยาฟ้ากันครับ ยาฟ้ามีกี่หลอดเนี่ย หลอดเดียว โอเค อันนี้เราก็ต้องค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆดูนะครับ อาจจะมีตัวดักอยู่ตรงไหนก็ได้นะ เราไม่รู้นะ แต่สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้คือเราจะทิ้งของไว้ตรงนี้นะครับ เราจะไปเก็บของกันนะ โอเค อันนี้ฉีดยาแดงได้เลยนะ จัด full steam ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าด้านหน้าเรามีอะไรบ้าง ปาไปก่อนนะครับ ก็ค่อยๆเคลียร์นะครับ มีคนตายเนาะ เราอาจจะโดนดักได้นะครับ วิ่งเช็คให้ครบทุกมุมนะครับ อย่าประมาทนะ วิ่งไปเลยนะครับ วิ่ง snap ไปเลยนะ ผมก็กลัวนะครับ กลัวโดนยิงตายนะ แต่ว่าก็ต้องทำนะครับ โอเค แล้วเราเก็บจากตัวข้างในก่อนนะครับ ตัวข้างหน้านี้ก่อน เดี๋ยวต้องเปิดด้านในด้วย โอ้
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีด้วยครับไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ
โอเคนะ ประมาณนี้ผมว่าโอเคละ 300,000 จะไม่เก็บยูซับไปนะ ยูซับเราไม่เอานะ ลองเดิน อาจจะเห็นผมเดินตลกตลกหน่อยครับ จังหวะวิ่งนะ เพราะว่าผม ต้อง สแนปทุกรอบนะครับ เสียดายนะกระเป๋าซ้อนน้อยไปหน่อย โอเค อย่างผมบอกนะ กรณีของเราเยอะนะครับ เราถอดของแต่งออกได้นะครับ เราไม่ต้องเก็บไปทั้งกระบอกนะ ปืนนะครับ เราทิ้งไปได้เลยนะ เอา เข้าไปก็ได้นะครับ ก็จะได้เก็บของได้ ทุกอย่างครับ แล้วก็ปืน VS นะครับ แล้วก็กระเป๋านะ โอเคนะ ตอนนี้เรา 700,000 นะครับ จริงๆเราสามารถออกได้เลยนะครับ แต่ว่าผมอยากเก็บของอีกนิดนึงนะ อันนี้ความโลภส่วนตัวนะ อันนี้ออกได้แล้วนะ เอ็กนี้ 720,000 นะครับทุกคน อันนี้ก็ ความหิวนะครับ ก็อย่าไปหาลอกเลียนแบบนะครับอันนี้ โอเค เอา เฮ้ย แม็กก๊อก 18 เก็บมาเลยก็ได้นี่หว่า อย่าเลียนแบบนะครับ อันนี้ไม่ควรทำนะครับ ถ้าอิ่มแล้ว มีบอลนะ นี่เราเล่นกับบอสด้วยนะระเบิดเคลียร์บอสนะครับ ต้องระวังหน่อยนะอุ้ย บอสเหรอบอท โอเคแป๊บนึงนะค่อยๆนะครับบอทมันเยอะนะ ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ บอทบอสมันเยอะนะทีนี้ อย่าดีกว่าไปแล้วกัน เดี๋ยวโดนยิงตายนะอันนี้ อย่าเสี่ยงแล้วกันครับถ้ามันปืนไม่ไหวจริงก็ option แบบก็ออกดีกว่านะ อยากยิงบอสนะครับแต่ว่าบอสมี3ตัวนะครับพอมี3ตัวเนี่ยมันเล่นยากนะมันอยู่กันคนละจุดเลยแล้วก็เราเนี่ยไม่ได้ใส่ อวกาศมานะคือมีโอกาสที่บอทเขาจะยิงเข้าหน้าเรานะครับอันนี้ผมประสบการณ์ส่วนตัวนะผมเคยโดนตอนยิงบอสตัวอื่นอยู่แล้วมันปุ๊บไปแล้วบอสไอ้อีกตัวหนึ่งมันยิงสวนมานะครับผมก็เลยตายนะครับมัน เป็นความซวยไปนะครับ โอเคครับยิงไป5ตัวครับออก700,000นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับก็สำหรับการวิ่งยิงในด่านทีวีใหญ่ครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะไล่ยิงหมด map หรืออะไรนะครับก็ยิงพอได้นะครับแล้วก็ไปเก็บของออกครับแค่นั้นเลยเพียงแค่ว่าเราผมเองก็เลือกจังหวะเล่นเนาะก็ไม่ได้เรียกว่าเอาหัวไปโหม่งตรงๆนะครับก็ยังมีชั้นเชิงหน่อยนะครับในการเล่นไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะครับก็ส่วนบอสเนี่ยก็ค่อนข้างเสียดายนะเพราะว่าบอสเนี่ยมันมีกัน3ตัวเนาะแล้วก็ จริงๆผมก็ยังไม่ชัวร์หมด map จริงเปล่านะเพราะมันเช็ค ping ไม่ได้แล้วแต่ก็เล่น Play safe ครับได้เท่าไหนก็เอาแค่นั้นนะจริงๆก็แอบโลภแต่ดูทรงแล้วไม่น่าไหวว่ะเพราะว่าถ้าโดนบอสยิงเข้าหน้าเนี่ยผมก็น่าจะตายเลยนะครับเพราะว่าเคยโดนบอสยิงเข้าหน้าอยู่นะครับตอนแบบกำลังเก็บบอสตัวอื่นอยู่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เรียกได้ว่าเรียกลบคำสบประมาทนะครับผมก็จริงๆแล้วก็เป็นคนที่วิ่งยิงได้นะแต่เพียงแค่ว่าไม่ค่อยอยากจะวิ่งยิงเท่าไรเพราะมันต้องใช้ของเปลืองครับทั้งกระสุนด้วยเกราะที่ไปแลกโดนยิงมาด้วยนะครับระเบิดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันเปลืองอะครับง่ายๆคือเปลืองอะรอเก็บตี้ท้ายคุ้มกว่าครับแต่ก็โอเคก็เล่นให้ดูนะครับ ก็เป็นการวิ่งยิงที่เรียกว่าวิ่งยิงก็เพื่อเก็บของออกนะครับก็ไม่ได้วิ่งยิงเพื่อไปโหม่งแล้วตายนะครับก็ถ้าชอบก็กดไลก์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ